ชายนะครับผู้ที่ได้รับการสืบทอดวิชาน็อกกิ้งจนได้ชื่อว่าตัวของเขานั้นเป็นน็อกกิ้งมาสเตอร์รุ่นที่สอง ความแข็งแกร่งของเขาในตอนที่เปิดตัวออกมานั้นเหนือกว่าพวกสี่จตุรเทพหลายขุมกันเลยทีเดียว ชายผู้ไม่อยากให้ปู่ของเขานะครับจะต้องเศร้าจนกลายมาเป็นนักคืนชีพอาหาร ก่อนที่เนื้อเรื่องนั้นจะพาเขาได้ดำดิ่งลงสู่อีกฝั่งตัวละครด้วยกลยุทธ์ของอีกฝั่ง ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของหลานชายสุดที่รักของน็อกกิ้งมาสเตอร์จิโร่อย่างเท็ปเปกันครับ เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นเลยครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของนักคืนชีพอาหาร อย่างตัวของเท็ปเปกันครับว่าเขานั้นจะมีบทบาทอย่างไรต่อเนื้อเรื่องกันบ้าง แต่ก็ต้องขอเตือนมาอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะจากเรื่อง TORIKO ยอดคนเปิบพิสดารครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยเนื้อเรื่องนะส่วนนี้เนี่ยก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนรวมไปถึงข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูประวัติของเทปเปกันก่อนเลยนะเทปเปนะเป็นชายที่มีอายุในตอนเริ่มเรื่องนั้นอยู่ที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรและหนักอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลกรัมเกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายนครับกรุ๊ปเลือดของเขานั้นเป็นกรุ๊ปเลือด เอ โดยในอดีตนั่นเองครับเทปเปได้ปรากฏตัวออกมาว่าเป็นหลานชายของ Knocking Master Jiro ที่เขานั้นสนิทกับปู่ของตัวเองและทั้งคู่นั้นก็เรียกได้ว่ารักกันเป็นอย่างมากตามภาษาปู่กับหลานนั่นแหละเทปเปนั้นมีความฝันว่าโตขึ้นเนี่ยอยากจะเป็นนักล่าอาหารเหมือนกับปู่ของเขาแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งแหละครับที่จิโร่นั้นได้บอกว่าจะพาเทปเปนั้นไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของจิโร่ซึ่งมันนั้นก็ทำให้เทปเปนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่เมื่อไปถึงในสถานที่นั้นแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นสถานที่ว่างเปล่าไม่หลงเหลือวัตถุดิบใดๆเลยเทปเปเนี่ยได้เห็นจิโร่นะครับทำหน้าเศร้าเป็นอย่างมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเทปเปนะครับจึงได้เปลี่ยนเป้าหมายจากการอยากจะเป็นนักล่าอาหารนั้นให้กลายเป็นนักคืนชีพให้กับอาหารแทนเพื่อรักษารวมถึงปกป้องวัตถุดิบนั่นเองครับเมื่อเทปเปนั้นเลือกเส้นทางนี้แล้วเขาก็ได้กลายเป็นลูกศิษย์ของโยซาคุและเริ่มเข้าสู่องค์กรนักคืนชีพอาหารจนเติบโตขึ้นมาอย่างเต็มที่ในฐานะนักคืนชีพอาหารที่เรียกได้ว่ามีฝีมือกันเลยล่ะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ตัวของเทปเปและโยซาคุนั้นได้ไปทำการจับกุมซีบ้านั่นเองครับในฐานที่เขานั้นมีความผิดในการทำสัตว์ให้สูญพันธุ์เขานั้นนะครับสามารถจับกุมซีบ้าได้เลยล่ะแต่เทปเปนะก็พูดแบบถ่อมตนแหละครับว่าที่เขานั้นจับซีบ้าได้เป็นเพราะว่ามีโยซาคุนั้นคอยช่วยเหลือเขาอยู่และนี่นะมันก็เป็นเรื่องราวในอดีตของเทปเปที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันคร่าวๆนะประวัติของพี่แกเนี่ยก็จะมีเผยไตออกมาให้เราเห็นประมาณนี้ครับ
昔の仲間との思い出の場所だったらしい。いつもにやけてるじ。
ต่อมาเรามาดูบทบาทของเทปเปในอนิเมะกันบ้าง เทปเปนั้นปรากฏตัวออกมาในช่วงที่พวก TORIKO นั้นไปตามล่าหาซุปสัตวรรษที่ไอซ์เฮลกันครับ ตัวของเทปเปได้ปลอมเป็นคนใส่หน้ากากสีเขียวและแฝงตัวเข้าไปเป็นนักล่าอาหารอีกคนหนึ่งที่ถูกว่าจ้างให้มาตามล่าซุปสัตวรรษนั่นเอง จากการแฝงตัวเข้าไปนะก็ทำให้รู้ว่าตัวของคาเนลนั้นที่เป็นผู้ว่าจ้าง เมื่อเขานั้นได้รับซุปสัตวรรษแล้วเนี่ยเขาจะทำการทิ้งพวกนักล่าอาหารไว้ที่ไอซ์เฮล เมื่อเทปเปนะเข้าไปในถ้ำที่ไอซ์เฮลแล้วเขาจึงได้ทำการค้นพบว่า ซุปศตวรรษนั้นได้เหือดแห้งไปหมดแล้วครับในขณะที่อยู่ในถ้ำนั้นเทปเปเองก็ได้เจอเข้ากับโคมัตสึเทปเปเองเนี่ยพยายามจะทำลายแมลงสอดแนมนะครับที่เป็นของพวกสมาคมนักล่าอาหารเพื่อไม่ให้พวกมันรู้ว่าซุปศตวรรษนั้นไม่มีอยู่แล้วครับหลังจากนั้นเทปเปก็ได้เจอเข้ากับพวกซองเกครับซึ่งซองเกที่ยืนอยู่หน้าเฮลโบรอสที่ถูกแช่แข็งนั่นเองครับเทปเปเนี่ยก็ได้โชว์ความเพี้ยนของพี่แกนะโดยการที่เขานั้นบอกให้ซองเกว่าอย่าพูดมากนะแต่ตัวเองนั้นกลับพูดไม่หยุดกันเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นแก๊กนะเทปเปได้อธิบายว่าเฮลโบรอสนั้นได้ถูกน็อกกิ้งมาสเตอร์จิโร่น็อกกิ้งไว้เมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนครับเมื่อพวกซองเกนั้นได้ไปเจอกับบ่อซุปศตวรรษที่แห้งเหือดแล้วนั้นตัวของซองเกนั่นเองครับก็กำลังจะตะโกนว่าซุปศตวรรษนั้นแห้งไปแล้วแต่ตัวของเทปเปนะก็ได้เข้าไปน็อกกิ้งซองเกไว้ได้ทันครับซึ่งมันก็เป็นเพราะว่ารอบๆนั้นเองนะครับมีแมลงดักฟังเต็มไปหมดในจังหวะนั้นเองครับเทปเปก็ดันหลุดปากออกมาเองซะแหละครับว่าซุปศตวรรษนั้นได้หมดลงแล้วมันจึงทำให้พวกเขานั้นถูกผู้ว่าจ้างอย่างคาเนลนั้นทิ้งให้อยู่ที่ไอซ์เฮลหลังจากนั้นเทปเปก็ได้ใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีชื่อว่า Protect Tree ครับในการปกป้องกรูเมโชวินโดนะครับอันเป็นแหล่งกำเนิดของซุปศตวรรษเอาไว้นั่นเองเมล็ดพันธุ์ของเทปเปนั้นได้แตกตัวออกไปเป็นรากไม้พันรอบกูเมโชวินโดไว้อีกด้วยอีกทั้งมันนั้นยังลามไปถึงการปกป้องตัวของ TORIKO นะครับที่กำลังเสียท่าให้กับทอมมี่รอตอีกซึ่งเทปเปเนี่ยก็ได้ขึ้นไปยังชั้นที่ทอมมี่รอตกำลังต่อสู้กับ TORIKO อยู่ครับแต่เทปเปเนี่ยก็ได้บอกว่าเขานั้นจะมาเพื่อปกป้องกรูเมโชวินโดเท่านั้นและนั่นเองนะครับมันก็เป็นคราวซวยของทอมมี่รอตสุดๆเลยแหละครับที่เขานั้นอุตส่าห์เอาชนะ TORIKO มาได้แต่ก็ต้องมาเจอกับเทปเปแหละครับเทปเปได้ทำการต่อสู้กับทอมมี่รอตซึ่งเทปเปนะก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากจนสามารถเอาชนะทอมมี่รอตมาได้อย่างสบายๆเลยทอมมี่รอตที่สู้ไม่ได้นั้นก็ได้แต่ปล่อยแมลงพาราไซเอ็มเพอเรอร์ออกมาครับแล้วนั่นมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เฮลบรอสนั้นได้ตื่นขึ้นเฮลบรอสนั้นจึงได้ทำการต่อสู้กับพาราไซเอ็มเพอเรอร์เทเปเนี่ยจึงได้อาศัยช่วงนั้นนะครับเข้าไปช่วยเหลือ TORIKO โดยการใช้เล็บของเขาที่เป็นเข็มฉีดยานั้นฉีดให้กับ TORIKO เพื่อทำการกระตุ้นหัวใจให้กับ TORIKO นั่นเองหลังจากนั้นเทเปนะครับจึงได้นึกถึงคำพูดของโยซาคุที่บอกว่ากรูเมโชวินโดนั้นไม่น่าจะรอดแล้วเทเปจึงได้ทำการคั้นให้ซุปศตวรรษหยดสุดท้ายนั้นออกมาจากกรูเมโชวินโดและเทเปนะก็ได้บอกว่าให้ทุกคนนั้นอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้ซุปนั้นเลือกคนที่จะกินมันเองครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วซุปก็ได้เลือกโคมัสึให้เป็นคนกินมันครับหลังจากเหตุการณ์นี้แล้วนะครับพวกเขานะก็พยายามหาทางออกไปจากถ้ำนะแต่ก็หาไม่เจอแต่ด้วยการนำทางของซองเกนั่นเองครับก็ทำให้พวกเขานั้นสามารถออกมาจากถ้ำได้สำเร็จแล้วเดินทางไปยังไลฟ์นะครับซึ่งเป็นประเทศแห่งการรักษาเพื่อไปรักษาแขนให้กับ TORIKO นั่นเองเมื่อจบเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ยบทบาทของเทปเปก็เรียกได้ว่าหายเข้ากลีบเมฆไปเลยโผล่มาอีกทีเนี่ยก็อยู่ในช่วงเซอร์ไพรส์แอปเปิลครับเทปเปเรียกได้ว่าบ่นเรื่องราวในชีวิตตัวเองพร้อมกับบ่นบึมบัมบึมบัมให้กับเซอร์ไพรส์แอปเปิลฟังจนมันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าหลับไปเลยนะเมื่อเซอร์ไพรส์แอปเปิลนั้นได้ตื่นขึ้นมายังเจออีกนะครับว่าพี่เทปเปของเรายังบ่นไม่หยุดมันจึงตกใจขึ้นมาแหละครับจนระดับการตกใจเนี่ยไปอยู่ที่ สามสิบ กันเลยนะทีนี้ก็จะเป็นในช่วงที่พวก TORIKO รวมไปถึงโคมัสึนั้นทำทุเรียน bomb ตกลงครับจนกลิ่นนั้นเหม็นไปทั่วโลกเทปเปนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้กลิ่นทุเรียน bomb จนเขานั้นต้องน้ำตาไหล ยกมือขึ้นมาพนมกันเลยล่ะจะว่าไปว่ามาเนี่ยพี่แกก็เพี้ยนใช้ย่อยกันเลยนะก่อนที่บทบาทนั้นจะได้สคริปต์ไปนิดนึงครับก็จะเป็นในตอนที่พวกสี่อสูรได้ปรากฏตัวขึ้นมาตัวของเทปเปก็ได้มีบทบาทในการใช้ Tree Umbrella หรือพฤกษาร่มนะในการปกป้องรินและเหล่าสี่จตุรเทพจากฝนสีเขียวอีกด้วยซึ่งก็ออกมาแค่นั้นแหละครับก่อนที่เทปเปนั้นจะได้ปรากฏตัวขึ้นมาได้เจอกับชายลึกลับคนหนึ่งแหละครับที่เทปเปนั้นสงสัยว่าเขานั้นอาจจะเป็นต้นตอที่พวกสี่อสูรนั้นได้บุกมายังโลกเทปเปนั้นจึงตามไล่ล่าชายคนนั้นไปแต่เพียงแค่ชายคนนั้นปล่อยจิตสังหารออกมามันก็กลับทำให้เทปเปนั้นหวาดกลัวเข้ากระดูกดำเลยล่ะครับเพราะเขานั้นไม่เคยเจอกับใครที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนนั่นเองพร้อมกับในตอนนั้นเองครับเทปเปก็ได้สลบไปในทันทีหลังจากนั้นเนี่ยเทปเปก็ได้หลับไปสามวันนะครับตื่นมาอยู่ที่บ้านของภูคินซึ่งเป็นนักคืนชีพอาหารเช่นกันภูคินได้เล่าให้ฟังแหละครับว่าเขาและเพื่อนๆคนอื่นๆนั้นได้ทำการช่วยเหลือเทปเปมาได้นั่นเองอีกทั้งตัวของภูคินนั้นยังสังเกตได้อีกนะครับว่าแผลเป็นที่ตาของเทปเปนั้นมันยาวขึ้นซึ่งมันก็ยาวขึ้นจริงๆครับทางเรานั้นก็ได้สันนิษฐานว่าเขานั้นน่าจะถูกโจอาใช้ซินเดอเรลล่าฟันนะครับเพื่อฝังแบคทีเรียที่เปลี่ยนความคิดของเทปเปและควบคุมเทปเปเอาไว้นั่นเองหลังจากเหตุการณ์นั้นเทปเปก็ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งที่น่านฟ้าของสนามแข่งขันกรูเมเซอร์วิสและลงมาที่สนามพร้อมกับโจอาครับใช่แล้วล่ะครับในขณะที่เทปเปได้ถูกโจอาควบคุมอย่างสมบูรณ์เขาได้ทำการเข้าต่อสู้กับซีบราเล็กน้อยโดยเทปเปนั้นได้ใช้ความสามารถของต้นพันธนาการในการจับซีบราได้อย่างง่ายดายอีกทั้งตัวของเทปเปนั้นนะครับยังเจอเข้ากับเซซุโนะและจิโร่ซึ่งเป็นปู่ของเขาอีกด้วยในขณะนั้นจิโร่นั้นโกรธเทปเปมากๆเลยล่ะครับที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เซซุโนะนั้นเกือบจะถูกโจมตีเทปเปเนี่ยที่ถูกควบคุมนะครับจึงได้เข้าต่อสู้กับจิโร่และเซซุโนะอย่างดุเดือดพลังของเทปเปในตอนนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมมากโดยการที่เขานั้นสามารถทำให้มีดของเซซุโนะนั้นหักแต่ท้ายที่สุดแล้วเทปเปก็ได้ถูกจิโร่น็อกกิ้งไปที่เซลกรูเม่จนทำให้เทปเปนั้นสลบไปล่ะครับหลังจากนั้นเมื่อโจอาได้พ่ายแพ้ให้กับ TORIKO แล้วเทปเปก็ได้ถูกพาตัวกลับไปยังฐานลับของสมาคมนีโอก็เป็นอันจบบทบาทของเทปเปในอนิเมะกันแล้วล่ะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาต่อกันเลยนะครับกับบทบาทของเทปเปในมังงะเทปเปนั้นปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในการใช้มือของเขาทะลวงร่างของโคมัตสึครับพร้อมกับการบีบหัวใจของโคมัตสึจนแตกไปซึ่งก็ทำให้เรารู้เลยแหละครับว่าตัวของเทปเปนั้นยังคงถูกควบคุมอยู่ในจังหวะที่พวกสี่จตุรเทพนั้นพยายามเอาน้ำยารักษาออกมาช่วยเหลือโคมัตสึนั่นเองแต่ตัวของพวกเขาทั้งหมดนั่นเองนะครับก็กลับถูกเทปเปนั้นทำลายมันลงไปอย่างรวดเร็วเทปเปพร้อมกับนีโอคนอื่นๆได้ทำการเข้าต่อสู้กับ TORIKO แต่ TORIKO ที่เรียกได้ว่าโกรธจัดในขณะนั้นครับก็ได้ทำการจัดการนีโอไปได้หลายคนจนเหลือเพียงแค่เทปเปเท่านั้นเทปเปได้ทำการต่อสู้กับ TORIKO อย่างดุเดือดซึ่งการต่อสู้นี้เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีสุดๆซึ่งเรานะก็จะได้เห็นปีศาจเซลกรูเม่ของเทปเปครั้งแรกในณที่นี้อีกด้วยในการที่เขานั้นเอาแขนออกมาปะทะกับ TORIKO ครับท้ายที่สุดแล้วเทปเปก็ได้ล่าถอยไปอย่างรวดเร็วเพราะเขาคิดว่าครั้งนี้คงไม่อาจเอาแอร์กลับไปได้ เขาจึงได้วาร์ปหายหนีไปอย่างไร้ร่องรอยครับจากนั้นก็จะเป็นช่วงที่พวก TORIKO นั้นได้เริ่มเดินทางไปยัง area ที่หกนะเทปเปก็ได้พบเข้ากับเชฟนากาอุเมะซึ่งเป็นเพื่อนของโคมัตสึเทปเปได้บอกว่าเขานั้นไม่ได้ถูกนีโอควบคุมอีกแล้วและเขานั้นนะครับก็ได้วางแผนที่จะหลบหนีออกมาจากฐานทัพของนีโอไปพร้อมๆกับนากาอุเมะนั่นเองรวมไปถึงเทปเปนะก็ได้พยายามปฏิปต่อเรื่องราวแผนของนีโอได้สำเร็จอีกด้วยครับแต่เขานั้นเนี่ยก็ต้องถูกสกัดโดยโมยานไซไซครับนักคืนชีพอาหารในตำนานพร้อมกับพวกเชฟซาอุดอีกด้วยเทปเปนั้นได้ถูกช่วยเอาไว้โดยมิโดระและสมาคมนักล่าอาหารหลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วครับเทปเปและนากาอุเมะนั้นก็ได้หลบหนีออกมาจากฐานลับของนีโอได้สำเร็จก่อนที่จะถูกมิโดระถล่มจนย่อยยับนั่นเองนะไอ้เจ้าฐานลับเนี่ยเทปเปนะครับได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในช่วงระหว่างที่บูไนโตโจอาและอากาเซียนั้นกำลังซัดกันอยู่นัวเนียนัวเนียครับเทปเปนั้นสามารถหยุดไนโตรที่ชื่อว่าแพรไม่ให้โจมตีราชามังกรได้พร้อมกับการหุ้มแพรไปด้วยเถาวัลย์ระเบิดแต่มันนั้นก็ไม่เป็นผลครับหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วเนี่ยเทปเปนั้นก็ได้เจอเข้ากับ TORIKO และได้ขอโทษ TORIKO ที่เขานั้นได้ทำร้ายโคมัตสึอีกด้วยในตอนท้ายของศึกนี้นั่นเองนะครับโลกที่แบกรับการโจมตีรวมไปถึงพลังต่างๆไว้มันแทบจะรับไม่ไหวและแตกออกครับไอมารุนั่นเองนะครับจึงได้ทำการลากเทปเปเข้าไปในใจกลางของโลกเทปเปนั้นเรียกได้ว่าร้อนรนและสับสนเป็นอย่างมากและไม่มั่นใจว่าเขานั้นจะสามารถน็อกกิ้งโลกได้สำเร็จหรือเปล่าแต่ทันใดทันดีนั่นเองนะครับวิญญาณของปู่จิโร่นั้นก็ได้ทำการปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับการให้คำแนะนำเทปเปในการน็อกกิ้งโลกและท้ายที่สุดแล้วเทปเปก็สามารถน็อกกิ้งโลกได้สำเร็จแล้วครับเรียกได้ว่าถ้าไม่มีเขาคนนี้เนี่ยโลกก็น่าจะแตกไปแล้วนะก็เป็นอันจบบทบาทของเทปเปในมังงะกันแล้วล่ะครับมีความสำคัญยิ่งยวดเลยล่ะ ต่อมานั้นเราจะมาดูเมนู full course ของเทปเปกันบ้างครับซึ่งเรานะก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะว่าเมนู full course ของเทปเปแต่ละอย่างที่ปรากฏออกมานั้นเป็นเพียงแค่ชื่อเมนูเท่านั้นครับหน้าตาของอาหารรวมไปถึงรสชาติคุณค่าทางโภชนาการนั้นไม่ได้มีการปรากฏออกมาจานออเดิร์ฟนั้นมีชื่อว่าเอลคริสตัลครับจานซุปก็คือ Tear of Lapis Lazuli Turtle ครับจานปลานั้น Emerald Sardine จานเนื้อ Lion Chicken จานหลักครับ Emerald Eagle วาจาจานสลัดครับอันเปโตโต้ของหวานครับ Thousand Peach และสุดท้ายเครื่องดื่มก็คือ El Mountain Spring Water ครับซึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับเราไม่มีภาพไม่มีอะไรเลยนะแต่มันก็เป็นชื่อเมนู full course ที่ได้ปรากฏออกมานั่นแหละครับ
いや、あのうちの師匠今大事な。
ต่อมานั้นเราจะมาดูความสามารถของเทปเปกันบ้างครับก็ต้องขอบอกเหมือนอย่างเคยนะว่าเทปเปนั้นมีความแข็งแกร่งเหมือนกับตัวละครอื่นๆแล้วก็อยู่ในชั้นแนวหน้าในส่วนที่เรียกได้ว่าติด top สิบเลยล่ะครับในตอนที่เปิดตัวออกมานะเขานั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าสี่จตุรเทพอีกด้วยซ้ำนะครับว่ากันว่านะเขานั้นได้เรียนวิชาน็อกกิ้งมาจากปู่ของเขาอย่างตัวของจิโร่จนมีความสามารถในการน็อกกิ้งที่เหนือชั้นมากๆอีกทั้งเขานั้นก็ยังเป็นลูกศิษย์ของโยซาคุครับที่มีความสามารถในการรักษาเทปเปนะครับจึงมีความสามารถในการรักษาหรือวิชาแพทย์เนี่ยติดตัวมานิดหน่อยอีกด้วยครับก็การันตีได้เลยครับว่าเทปเปนั้นเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดาแล้วก็ค่อนข้างครบเครื่องกันจริงๆเลยดูได้จากการที่เขานั้นสามารถจัดการกับทอมมี่รอตได้ ในขณะที่ TORIKO ในตอนนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับอีกทั้งในอดีตเขานั้นก็ยังสามารถจับตัวของซีบ้าได้อีกด้วยและยิ่งในตอนที่เขานั้นถูกควบคุมเขาก็ยิ่งมีความแข็งแกร่งกันมากยิ่งขึ้นไปอีกซึ่งจากคำพูดของโจอาที่บอกในตอนที่เทปเปนั้นถูกควบคุมนั้นนะครับก็มิอาจมีใครสามารถคาดเดาความแข็งแกร่งของเทปเปได้เลยเขานั้นได้ทำการต่อสู้กับเซซุโนะและจิโร่ได้อย่างสูสีแต่อย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยตอนนั้นเซซุโนะและจิโร่เองก็ไม่น่าจะเอาจริงนะครับเพราะเขานั้นไม่อยากให้เทปเปที่เป็นหลานของเขานั้นจะต้องมาบาดเจ็บครับในตัวของเทปเปนั้นยังมีปีศาจเซลล์กรูเม่อยู่อีกหนึ่งตัวอีกด้วยซึ่งมาปรากฏออกมาให้เราเห็นเฉพาะแขนนะครับที่ปรากฏให้เราได้เห็นแค่นั้นนะรวมไปถึงมันเป็นการปรากฏเพียงแค่ครั้งเดียวในเนื้อเรื่องอีกด้วยนั่นก็คือตอนที่เขานั้นจะต้องปะทะกับ TORIKO หลังจากที่จ้วงแทงโคมัตสึไปนั่นเองด้วยความที่เทเปนั้นนะครับคือนักคืนชีพอาหารเขานั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรแนวหน้าของกลุ่มนักคืนชีพอาหารเลยเขานั้นมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตวัตถุดิบมากมายสามารถต่อสู้หรือรักษาสิ่งมีชีวิตได้อย่างไม่มีปัญหาสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้อีกทั้งเขานั้นยังมีหน้าที่ในการจับนักล่าอาหารที่ออกล่าวัตถุดิบมากจนเกินไปอีกด้วยทีนี้เนี่ยเรามาดูความสามารถในการน็อกกิ้งกันบ้างครับอย่างที่เรานั้นได้บอกไปนะครับว่าเทปเปนั้นเป็นหลานของจิโร่ซึ่งเขาก็ได้สืบทอดวิชาการน็อกกิ้งมาจากปู่ของเขาจนทำให้เขานั้นได้ชื่อว่าเป็นน็อกกิ้งมาสเตอร์รุ่นที่สองกันเลยเขานั้นมีความสามารถในการน็อกกิ้งสัตว์ร้ายระดับสูงๆอีกทั้งในตอนท้ายของมังงะเขาก็ยังสามารถน็อกกิ้งโลกไม่ให้แตกได้อีกด้วยเรานั้นมาดูอุปกรณ์ที่เทปเปใช้กันบ้างครับอันแรกเลย Protection Tree เป็นเมล็ดต้นไม้นะครับที่มันนั้นสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วสามารถใช้ในการป้องกันการโจมตีห่อหุ้มสิ่งต่างๆอีกทั้งใบของมันนั้นก็ยังมีสารที่ช่วยกระตุ้นหัวใจให้กลับมาเต้นได้อีกด้วย Fertility Seed ครับหรือเมล็ดบำบัดร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บให้ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็วเป็นการทำให้เซลล์ในร่างกายนะครับเกิดการฟื้นฟูด้วยความเร็วสูงแต่ถ้าว่ามันนั้นจะมีรสขมเป็นอย่างมากเมื่อกินเข้าไปครับดรโอโลมีลักษณะเป็นว่านหางจระเข้ที่เมื่อนำมันมาพันตามแผลแล้วก็จะรักษาแผลได้ไม่ว่าจะเป็นแผลไฟไหม้แผลถลอกหรืออาการบวมที่เกิดจากการอักเสบแต่ว่ามันนั้นเป็นว่านที่มีมูลค่าสูงถึงหกสิบล้านเยนเลยล่ะครับ Dormancy Extract หรือยาระงับประสาทนะครับที่สกัดจากพืชหลายชนิดครับ Umbrella Tree เป็นกิ่งก้านของต้นไม้นะครับที่เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนใช้ในการปกป้องการโจมตีหรือปกคลุมสิ่งต่างๆเอาไว้ได้ครับ Sound Insulation Tree เป็นต้นไม้นะครับที่มีคุณสมบัติในการป้องกันเสียงได้เมื่อมีเสียงที่ค่อนข้างดังเนี่ยมากระทบนะครับมันก็จะมีเสียงกระจายออกไปทันทีครับ Earthquake Resistant Root เป็นรากไม้ที่ใช้ในการจับรัดศัตรูเอาไว้อย่างทรงพลังอีกทั้งมันนั่นเองนะครับยังใช้สามารถในการหยุดแผ่นดินไหวได้อีกด้วย Blinding Tree เป็นรากไม้ขนาดเล็กนะครับที่มีความสามารถในการรัดขาของศัตรูไม่ให้เคลื่อนที่ได้ดังที่เซซุโนะนั้นโดนเข้าไปนั่นเอง Space Tulip ครับคือพืชอันตรายระดับ S นะครับที่สามารถเติบโตได้ในอวกาศมันจะทำการดูดอาหารออกจาก host ของมันอย่างรวดเร็วครับหากปลูกมันไว้ในดาวเคราะห์ดาวเคราะห์นั้นก็จะถูกสูบสารอาหารจนแห้งเหือดไปทั้งหมดต่อมานั้นเราจะมาดูท่าที่เทเปใช้ในเนื้อเรื่องกันบ้างครับท่าแรกนั้นก็คือ Impact Knocking เป็นการที่ Knocking เป้าหมายนะครับด้วยมือเปล่าอย่างแม่นยำโดยไม่สร้างความเสียหายใดๆแก่เป้าหมายแม้แต่น้อยท่าถัดไปครับ Medium คือการที่เทเปนั้นจะต่อยเป้าหมายอย่างรุนแรงที่ช่องท้องสามารถทำให้เป้าหมายนั้นเป็นอัมพาตได้อย่างสมบูรณ์ท่าถัดไป Well Done ครับเป็น Impact Knocking ที่เวอร์ชันรุนแรงกว่าโดยเทเปนั้นจะโจมตีใส่เส้นประสาทการสั่งการของเป้าหมายหลายครั้งทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายนั้นเป็นอัมพาตได้ทันที Nail Injection เล็บที่นิ้วชี้ข้างขวาของเทปเปนะครับจะยาวขึ้นทำหน้าที่เป็นเข็มฉีดยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ Wood Spear ครับเทปเปนั้นจะเปลี่ยนแขนของตัวเองให้กลายเป็นหอกไม้ได้ Acid Tree Sap ครับเป็นการปล่อยน้ำกรดออกมาจากแขนของตัวเองได้ครับ Wood Space เป็นการที่จะทำการสร้างถุงไม้ขึ้นมาเพื่อใส่วัตถุต่างๆเอาไว้เก็บด้านในได้ครับ Warp Road เป็นการที่เทปเปนั้นจะทำการสร้างเส้นทางขึ้นมาได้โดยการใช้มิติพิมุก Binding Tree of Thorn ครับเป็นการที่เทปเปนั้นจะทำการหุ้มคู่ต่อสู้ด้วยเถาวัลย์ที่เต็มไปด้วยหนามได้ครับสามารถสร้างความเจ็บปวดได้อีกด้วยและนี่นะมันก็คือความสามารถคร่าวๆของตัวเทปเปที่พอทำให้เราได้เห็นในเนื้อเรื่องกันครับต่อมา ต่อมานั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ของเทปเปกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องนะคนแรกก็คงจะเป็นจิโร่นั่นแหละครับจิโร่นั้นเป็นปู่ของเทปเปครับที่ตัวของเทปเปนะค่อนข้างให้ความเคารพต่อจิโร่เป็นอย่างมากสีหน้าเศร้าของจิโร่ในอดีตนั้นถึงขั้นทำให้ตัวของเทปเปนั้นเปลี่ยนความคิดที่อยากจะเป็นนักล่าอาหารกันเลยทีเดียวจิโร่เป็นคนสั่งสอนเทปเปมาตั้งแต่เด็กครับและตัวของเทปเปนั้นก็รักปู่ของเขามากจนในตอนท้ายของเรื่องนั้นวิญญาณของปู่จิโร่นั้นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเทปเปในการน็อกกิ้งโลกเอาไว้ด้วยครับก็แสดงให้เห็นเลยล่ะครับว่าพวกเขานั้นมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากเลยล่ะคนถัดไปก็คือโยซาคุครับโยซาคุนั้นเป็นอาจารย์ของเทปเปที่เทปเปนั้นเคารพไม่ต่างจากจิโร่เลยเทปเปนั้นมักจะเชื่อฟังที่โยซาคุบอกและเขานั้นก็จะมักเชื่อสัญชาตญาณของโยซาคุที่แม่นยำเสมออีกด้วยคนถัดไปก็คือเซซุโนะเทปเปนั้นมีความเกรงใจต่อเซซุโนะและให้ความเคารพกับเธอพอๆกับจิโร่เช่นเดียวกันครับเพราะว่าตัวของเธอได้ชื่อว่าเป็นคู่หูของจิโร่ถัดไปก็จะเป็น TORIKO แหละครับที่ TORIKO นั้นเดิมทีเขาก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะเพิ่งมาเคยเจอกันครั้งแรกที่ศึกไอเฮลส์นั่นเองครับถึงกระนั้นเองเทปเปนั้นก็ช่วยเหลือชีวิตของ TORIKO เอาไว้ได้อีกด้วยและหลังจากนั้นทั้งคู่นะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันรวมไปถึงคอย support กันตลอดมาซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็จะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ตัวของเทปเปจะโดนควบคุมนะซึ่งคนที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์กับเทปเปนั้นก็ค่อนข้างมีน้อยแล้วล่ะเพราะว่าเขานั้นเป็นตัวละครที่ไม่ได้โผล่ออกมาให้เราเห็นบ่อยๆครับ
上上がって氷山から出るわけにはいかねえ。どこか他の出口を見つけ。
ทีนี้เรามาดูเรื่องลับๆของเทปเปที่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ในการสำรวจคะแนนความนิยมจากเรื่อง TORIKO เป็นครั้งแรกนะเทปเปได้อันดับไปที่อันดับที่สิบสามครับข้อที่สองเทปเปนั้นมีความคล้ายคลึงกับตัวละครที่มีชื่อว่าบุลาสจากเรื่องอาคาเมะสวยสังหารครับเนื่องจากรูปร่างหน้าตาของเขานั้นค่อนข้างเหมือนกันรวมไปถึงทรงผมก็เหมือนกันครับมีสีเสื้อที่เป็นสีเขียวเหมือนกันรวมไปถึงคนพากย์เสียงภาษาอังกฤษและญี่ปุ่นนั้นก็ยังเป็นคนเดียวกันอีกด้วยเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับของนักคืนชีพอาหารอย่างเทปเปที่ทางเรา Anidex ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันหากข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆนั้นสามารถใส่แท็กเวลาเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลให้กับทางเราที่เรานั้นตกหล่นไปได้อีกด้วยเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับผมนั้นจะขอขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเป็นอย่างมากเลยเอาละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ